สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูที่ชาร์จรุ่นใหม่รุ่นนี้ ตัวเล็กพกพาง่าย สามารถปรับโวลต์ปรับแอมป์ได้ ปรับโวลต์ได้0ถึง120 โวลต์ปรับแอมป์ได้0ถึง20 แอมป์ชาร์จเร็วชาร์จไวมีพัดลมให้2ตัว ระบายความร้อนได้ดีมากมาดูบ้างที่ชาร์จมันมีอะไรมาให้บ้างนะครับมีสายชาร์จตัวนี้สามารถถอดออกได้เสียบเข้าได้ มีขั้วบวกขั้วลบให้เสียบเข้าไปปุ๊บสามารถเสียบกับรถได้ทุกรุ่นนะครับ มันจะมีสายกาวนี่ใช้แบบตรงแบบนอนก็ได้ เสียบได้กับรถทุกรุ่น เดี๋ยวมาดูวิธีการชาร์จนะครับว่าต้องทำยังไงบ้าง
สำหรับการชาร์จนะคะ เราต้องถอดสายชาร์จออกจากตัวเครื่องก่อนนะคะ เสียบสายชาร์จเข้ากับตัวรถ เสียบไฟ รอสถานะไฟขึ้นพร้อมใช้งานนะคะ จากนั้นตั้งค่าปรับค่าโวลต์โดยการหมุนปุ่มสีทอง ค่าจะแสดงที่ตัวเลขสีแดง จากนั้นเราปรับค่าแอมป์โดยการหมุนปุ่มสีฟ้า ค่าจะแสดงตัวเลขสีฟ้า ปรับค่าตามแบตเตอรี่ที่เราใช้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเสียบปลั๊กที่เสียบกับตัวรถเข้าเครื่อง เช็คปรับค่าให้แม่นยำอีกครั้ง เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายสะดวกสบายชาร์จเร็วชาร์จไวชาร์จได้กับทุกรุ่น ของเขาดีจริงๆ อาหมดจินเงียว